สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมซันแล้วก็เต่าติดดอย การเงินการลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านะครับวัยรุ่นอ่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะฮะในช่วงนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับผมที่ก็อาจจะเบาลงมาแล้วเนื่องด้วยอะไรก็ตาม อาจจะตรวจน้อยหรือวัคซีนขั้นเทพของเราได้ผลอะไรก็ตาม หรือนโยบายขั้นเทพของเราได้ผลอะไรก็ตาม มันทำให้คนเราเนี่ยขาดรายได้ แล้วก็มีคนประชาชนบางส่วนที่จะต้องตกงานนะครับผมต้องเรียกว่ายังไงคนเราต้องกินต้องใช้ ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยจึงเกิดช่องว่างช่องหนึ่งที่ทำให้มิจฉาชีพเนี่ยใช้ความว่างคนที่อยู่บ้านเนี่ย ในการ หลอกแดกตังค์ทุกคนนะครับผมแต่อันนี้ไม่รู้จะโดนหลอกไหมนะอันเพราะว่ามันยังไม่โดนไงแต่เดี๋ยวสักพักมันก็อาจจะโดนหรือไม่โดนหรือเปล่าอันนี้เรามาเตือนภัยกันเฉยๆนะครับใครอยากจะไปต่อก็เป็นความประสงค์ของท่านนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของแอปหรือเป็นเว็บเว็บหนึ่งแพลตฟอร์มตรงนี้ชื่อว่า Bonus Ranch นะครับผมกูออกเสียงออกชื่อเลยนะครับผมเป็นการโปรโมทด้วยไงเออถ้าแบบมันของดีมันก็โปรโมทไปไงแต่อันนี้แค่เอามาคุยกันเนาะมันเป็นอะไรนะครับถามว่าแอป Bonus Ranch เป็นยังไงนะครับเขาบอกว่า ตามที่เขาโม้นะตามแบบเห็นที่เขาแบบโพสต์กันแล้วเออผมก็ไปก๊อปมาเขาบอกว่าก่อตั้งขึ้นในปีสองพันสิบห้าแต่เพิ่งมาดังนะไม่รู้เหมือนกันนะแล้วเขาบอกว่าเป็นผู้ให้บริการด้านวางแผนกิจกรรมและดำเนินงานให้กับ Amazon มาโดยตลอด Amazon เลยนะเว้ย มึงกล้าเล่นถึง Amazon เลยเหรอเพื่อนรักโอ้มึงเจ๋งใช้ได้เลยนะเออแล้วก็มีประสบการณ์มากมายให้กับการดำเนินงานทางอินเทอร์เน็ตสามารถรับประกันได้ว่าดำเนินการดำเนินงานโครงการของ Bonus Ranch จะเป็นไปอย่างราบรื่น ภาษาที่ใช้อาจจะดู Google Translate ไปหน่อยนะครับผมแล้วก็หน้าเว็บนะฮะในส่วนของการประกาศการอะไรเนี่ยเราจะขึ้นให้ดูว่า ภาษาที่ใช้เนี่ยหนึ่งเลยภาษามันก็ถูกต้องแล้วก็ภาษาดูเป็น Google Translate ดูเป็นแบบ แอปที่ถูกแปลมาหรืออะไรอย่างเงี้ย ถามว่าแอปนี้มันทำงานยังไงเนาะมันก็เริ่มจากว่าคุณก็สมัครอ่าสมัครมีลิงก์ชวนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการชวนเพื่อนนะชวนเพื่อนได้ตังค์เลยนะโอ้โหแบบแจ่มว้าวมากนะครับยิ่งชวนเพื่อนเยอะยิ่งได้ตังค์เยอะโอ้โหเรียกว่า ชวนกันเยอะๆนะฮะเรียกว่ารวยรวยชิบหายกันเลยทีเดียวนะฮะก็เรียกชิบหายไปด้วยกันเลยนะครับพอเราสมัครเสร็จปุ๊บมีแจกวัวฟรีอ่ะแอปนี้เนี่ยเขาบอกกันว่าเขาจะเหมือนเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวแล้วก็วัวก็ต้องให้ให้ตังค์เราไงแต่ถามว่าวัวอยู่ที่ไหน ใคร ฟาร์มตรงไหนเออแล้วเงินเรามันไปทำงานยังไงหรือเงินกู เอาไปซื้อวัวถามว่ามันลงทุนขั้นต่ำตัวเท่าไหร่เขาบอกว่าวัวเนี่ยลงทุนขั้นตัวละประมาณสี่ร้อยแปดสิบบาทบ้าไปแล้ววัวตัวละไปสี่ร้อยแปดสิบบาทมันไปลงทุนยังไงนะวัวได้แค่ขาวัวข้างเดียวหรือเปล่านะฮะก็คือเหมือนไปซื้อวัว ก็เปรียบกับเป็นสินทรัพย์สักอย่างหนึ่งแล้วก็จะมีเงินกลับมาให้เราทุกวันประมาณสักสิบกว่าวันสิบห้าวันยี่สิบวันคืนทุน เร็วมาก แป๊บเดียวคืนทุนโอ้โหเฮียถ้าทุกคนได้อย่างนี้เนี่ยรวยรวยแย่เลยนะฮะทำไมแอปนี่มันเพิ่งมาไม่งั้นเนี่ยโอ้ป่านนี้ประเทศเรานี่ไม่มีคนจนแล้วนะฮะโอ้ทำไมมันเพิ่งมานะก็คือพอเราซื้อเนี่ยเราก็ แรกๆก็วัวก็ถูกไงถ้าเราอยากได้เงินเยอะทำไงเราก็ซื้อวัวที่มันแพงขึ้นดิเออวัวตัวละแบบเท่าไหร่อะผมไปแคปมาวัวตัวละก็หลายพันถ้าวัวยิ่งแพง เงินคืนแต่ละวันมันก็ยิ่งเยอะเออถ้าใครอยากใครทุนหนาเงี้ยวัวก็ได้ซื้อวัวแพงๆใช่ไหมก็ได้คืนเร็วมันคืนทุนเราก็ถอนเงินออกโอ้โห นี่มันงานในฝันนะชัด passive income แบบเป๊ะๆเป๊ะๆเป๊ะๆคืนทุนอย่างรวดเร็วภายในเวลาสิบห้าวัน โอ้โห ตลาดหลักทรัพย์นี้เรียกว่า กระจอกไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะแล้วก็มีการเขียนบอกด้วยนะว่าถูกรับประกันโดยบริษัท Marsh McLennan เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์จริงๆนะครับบริษัทนี้เป็นบริษัทประกันประกัน insurance ประกันชีวิตประกันภัยสักอันหนึ่งผมไม่แน่ใจแต่มันมีอยู่จริงๆบริษัทนี้กล้าเอาเขามาขนาดนี้แปลว่าเว็บนี้มันโอ้โหต้องเจ๋งมากแน่เลยนะฮะนี่นี่นี่เราเปิดให้อุ้ยตายตายตายอ่านี่เห็นไหม โอ้เป็นวัวนะ น้องวัวเขาเรียกว่าแจ่มว้าวนะครับก็อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้บริษัทนี้ถ้าไป search ชื่อใน Google นี่คือตัวนี้เทรดอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาจริงๆนะครับผม ก็อันตรายเหมือนกันนะในจุดๆนี้ โอเคถามว่าจุดสังเกตของมันคืออะไรทำไมวันนี้ถึงออกมาคุยกันนะครับกูจะเว้นที่ไว้ทำไม โอเคจุดสังเกตของมันนะครับจุดแรกคือหนึ่งผลตอบแทนที่มันการันตีโดยที่ไม่รู้ว่าเอาเงินเราไปทำอะไรเนาะในส่วนของผลตอบแทนที่มันการันตีในโลกนี้ที่ผมคิดออกแล้วมันมีการการันตีจริงๆแล้วมันได้จริงๆอย่างยั่งยืนมาตลอดเนี่ยหนึ่งก็มันมันก็ไม่ได้เชิงการันตีนะแต่มันก็มีความเสี่ยงต่ำอย่างช่วงพวกพันธบัตรรัฐบาลอะไรเงี้ยที่เขาอาจจะแบบเออมันก็เป็นกลไกหนึ่งในการกู้หนี้ยืมสินบ้าบอคอแตกอะไรกันไปของรัฐบาลเนี่ยนะครับตรงนั้นมันก็มันก็ปลอดภัยตามที่เขาว่ากันมา อ่ะนะมันก็ก็คงปลอดภัยแหละก็คงปลอดภัยที่สุดปลอดภัยกว่าหุ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนของประกันชีวิตอ่าประกันชีวิตมันคือสัญญาเหมือนสัญญาอะไรสักอย่างนึงสัญญาต้องเป็นสัญญาสัญญาที่ถูกผ่านแบบมันมันมีผลนะทาง กฎหมายแล้วอ่ะเขาก็ต้องทำตามนะครับ ทั้งประกันชีวิตและพวกพันธบัตรรัฐบาลอะไรเงี้ยมันก็จะมีการบอกแน่นอนว่าจะได้เงินเดือนเท่าไหร่หรือว่าเงินฝากธนาคารเงี้ยเออ แต่ข้อเสียของพวกที่มันการันตีเงินฝากเอ้ยการันตีผลตอบแทนเงี้ยก็คือผลตอบแทนมันน้อยกระจอกมันได้แหนแบบ แค่เนี้ยพันธบัตรรัฐบาลประเทศไทยเท่าไหร่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณอันนี้พันธบัตรรัฐบาลประมาณสัก สามสี่ ปีนะครับประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ประกันชีวิตก็ ผลตอบแทนเบเบเฉลี่ยเฉลี่ยถ้าอยากได้เร็วก็ต้องตายเร็วหน่อยอันนี้อันนี้ไม่ได้กวนตีนนะคือพูดจริงๆนะครับ ถ้าอยากได้ผลตอบแทนเยอะในฐานะของประกันชีวิตเราก็จ่ายเบี้ยไป ห้าพัน ได้ทุนประกันล้านหนึ่งถ้าตายในปีแรกเลยก็กำไร เก้าแสน กว่าแต่ก็คงไม่มีใครทำอย่างนั้นนะครับ ด้วยผลตอบแทนของอะไรที่มันแน่นอนเนี่ยมันจะได้น้อย นะครับแต่ไอ้ตัวเนี้ยมัน มันถือว่าเยอะไหมก็คือในสิบห้าวันเนี่ยคืนทุนก็วันหนึ่งก็ตกประมาณสักวันละ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะนะ วันละนะเว้ย เชี่ยรวยรวยแย่เลยอย่างเงี้ยเออแล้วยิ่งถ้าเรารวยเรามีเงินไปซื้อวัวแพงนี่รวยยกกำลังสองเลยนะฮะโอเคเอาต่อไปก็คือ เว็บมันดูกากๆไงความรู้สึกผมนะมันดูแบบ เฮ้ยเว็บที่มึงจะเอาเงินไปลงกับมันน่ะ หน้าตาเว็บนี่ดูไม่น่าเชื่อถือเลย get ไหมภาษาไทยมันใช้แบบถูกๆอยู่เลยนะครับดังนั้นเนี่ย ใครจะเอาเงินไปลงก็คิดดีๆเนาะผมผมเห็นคนเอาไปลงเยอะมากเลยนะถ้าถ้าเป็นอย่างที่แอปมันโม้จริงนะคนใช้เป็นล้านเนี่ยโอ้โห แอปนี่เงินสะพัดน่าจะแบบหลักร้อยหลักพันล้านเลยนะฮะแต่ มันก็คงอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเราเราไม่รู้นะแต่หน้าแอปมันก็ดูโง่นะครับอย่างที่สามก็คือความ ซิ่งของบริษัทนี้ก็คือด้วยการเอาบริษัทระดับโลกอย่าง Amazon แล้วก็ Marsh McMillan เนี่ยมามาอ้างถึงในการดำเนินการของเขานะทั้ง บอกว่าตัวเองดำเนินการให้ Amazon อาจจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าน่า ผมไปค้นหาชื่อของแพลตฟอร์มอย่าง Bonus Ranch เนี่ยอย่างน้อยมันควรจะมีเว็บไซต์อะไรขึ้นมาแต่แต่ผมไม่เห็นไงเออประเด็นคือผมไม่เห็นไงเนาะแล้วก็ มันเอามาอ้างอะนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือมันมีค่าคอมจากการแนะนำมันคุ้นๆไหม แบบพวก โชแชร์ลูกโซ่แชร์ลูกโซ่อะไรแต่ไม่ได้บอกไม่ได้บอกมันเป็นแชร์ลูกโซ่นะแต่ว่ามันแค่คล้ายเฉยก็เลยเอาแบบเอามาเล่าให้กันฟังนะครับใครอยากลงต่อก็ลงได้นะครับมีปัญหาแต่ว่า ถามว่าก็ลองเอาชื่อบริษัทเนี้ยไป search แล้วก็บอกว่า หรือว่าโทรไปถามกลตได้สวัสดีครับพี่ๆกลตเออผมอยากตรวจสอบหน่อยครับว่าเออบริษัทที่ลงทุนเนี่ยครับผมบริษัทเอ่อ Bonus Ranch นะครับผมที่เลี้ยงวัวครับกลตรองรับหรือเปล่าครับพอดี ผมอยากจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ยก่อนจะลงทุนอะไรเนี่ยถ้ามันถูกรองรับโดยกลตเวลามันเกิดอะไรขึ้นมันก็ตามตัวตามอะไรง่ายกว่าแต่ถ้าไม่ ก็แล้วแต่นะฮะเพราะว่า ใต้ลิงก์นี้ไม่ได้มีลิงก์อะไรให้สมัครนะครับไม่ต้องมาตามหานะครับมันไม่มีนะครับผม ยังไงก็ถ้าใครได้กำไรแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ส่วนคนที่จะเข้าไปใหม่ก็ต้อง ลองพิจารณาดีๆลองถามโทรถามกลตก่อนไหมว่าเฮ้ย มัน มันบริษัทนี้กลตรองรับหรือเปล่าถ้ากลตรองรับมีบอกเลยว่าซิ่งรับรองว่าซิ่งแน่นอนนะฮะ ไปลงเลยถ้ากลตรองรับนี่ ไปเลยแนะนำว่าโอ้โหโคตรเทพเทพแบบเทพเกินนะครับผมยังไงก็ลองลองศึกษากันดูนะครับแต่ว่า ทางที่ดีก็โทรถามกลตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่โพสต์เบอร์กลตไว้ให้โทรถามเลยนะครับพรุ่งนี้เช้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ก็ Subscribe ไว้นะครับถ้าใครอยากได้รับสาระความรู้ที่งงๆแบบนี้นะฮะว่า เกี่ยวกับแพลตฟอร์มต่างๆในโลกออนไลน์ว่ามันมันซิ่งจริงหรือเปล่านะฮะเออในแอปนี้ก็ถือว่าซิ่งซิ่งเกิน เกินโลกนี้จะมี นะครับ อย่าลืมนะครับก่อนที่ จะสมัครหรือฝากเงินลงแอปนี้นะครับโทรไปเบอร์นี้นะครับเบอร์ของกลต นะครับผมถามว่าพี่ครับแอป Bonus Ranch กลตรองรับหรือเปล่าครับผมพอดีผมจะซิ่งเท่านั้นแหละครับผมเราก็จะรู้คำตอบเองว่าเราควรจะลงทุนกับแอปนี้หรือเปล่านะครับยังไงก็ อย่าเห็นแก่ผลตอบแทนเยอะมากมันอันตรายนะครับไปแล้วสวัสดีครับ